เรียกได้ว่ากระแสมาแรงสุดๆทำเอาสาวๆกรี๊ดกันสนั่นสำหรับทิมหรือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลได้ออกมาเปิดใจในรายการ Woody FM Candidate ซึ่งบางช่วงบางตอนการพูดคุยพิธีกร Woody ได้ถามถึงเรื่องความรักและบทบาทการเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวโดยพิธาเผยว่าถึงแม้ไม่ใช่สามีภรรยากันแล้วแต่ก็ยังเป็นพ่อแม่ของลูกตลอดไปและตอนนี้พี่พิมพ์7 ขวบเริ่มรู้เรื่องสนุกกับการช่วยพ่อหาเสียงพอสมควรคนอื่นมีแม่ยกแต่ผมมีลูกยกเขาชอบคล้องพวงมาลัยมากเลยนอกจากนี้ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ว่าไม่มีเวลาเจอใครไม่มีชอบใครตอนนี้ชีวิตมี2เรื่องที่ปล่อยไม่ได้คือเรื่องของการเมืองเรื่องของลูกสาวแค่2อันนี้แทบไม่ได้พักผ่อนเพราะฉะนั้นเรื่องกีฬาและเรื่องชีวิตคู่เอาไว้ที่หลังแต่ไม่ได้ปิดตัวเองไม่ได้คิดโทษความรักมันก็โทษตัวเองยังคิดว่าความรักสวยงามเสมอค่ะทางนี้มีคนเคย DM มาจีบบ้างแต่เป็นเพื่อนกันเพราะผมเป็นพรรคที่มีวินัยในเรื่องเกี่ยวกับคุกคามทางเพศมากต้องขอโทษทุกคนด้วยที่บางครั้งอาจจะไม่ได้ตอบกลับก็ต้องระมัดระวังตัวพอสมควรค่ะล่าสุดต่ายชุติมาอดีตภรรยาพิธาได้ออกมาตอบคำถามถึงชาวเน็ตรายหนึ่งที่บอกว่าอย่าลืมอดีตที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ได้แค่หน้าที่แม่พอไม่ควรเป็นหน้าที่เมียค่ะไปต่อคิวก่อนจะมาอยากได้อะไรตอนที่เขาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคะโดยสาวต่ายตอบกลับว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีใครลืมลงค่ะและก็ไม่ได้ต่อคิวค่ะไม่ต้องเหนื่อยคิดแทนนะคะ